เจ้าหญิงยังไม่ใช่รักแท้ของเจ้าชาย แต่ทว่า รักแท้ของเจ้าชาย คงอยู่มิใกล้มิไกลแถวนี้ ยังต้องหาต่อไป
เต็มที่มากๆวันเนี้ย
เหนื่อย อืม อืม
คือคือทุกซีนอ่ะไม่คิดว่าจะไต่ทุกอย่างแบบไต่ทุกซีนขนาดนี้วันนี้แบบซีนสุดท้ายไม่คิดว่าก็เล่นไปเถอะเล่นแป๊บๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอแบบ
สุดอะ คือ อืม มันผ่านมาแต่ละซีน
พี่ก้าพี่วันจอนบอกว่า
ฝากดีๆซิงค์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม พูดจากใจ โอ้โห
ชอบตอนหนึ่งที่ตอนแรกแบบถามว่ามันมาไหมมันก็มาแต่มันเหมือนแบบมันไม่ได้ปล่อยอะแต่พอแบบพี่ชีวินให้หันมาแล้วมองหน้ากันอะเนาะแล้วอยู่ดีมันก็ซิงค์แล้วมันมาแบบ ในใจในใจตอนนั้นก็โอเคไม่ต้องเครียดอะไรละไปปล่อย
จริงก็เลยปล่อยทุกอย่างเต็มที่แล้วก็เล่นทุกอย่างตามบท
love scene ยากไหมยากสำหรับผมผมว่าไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันรู้สึกว่าเป็นซีนที่ดูดพลังแบบคือทั้งวันว่าเหนื่อยแล้ววันเนี้ยแต่พอเจอ
อืม ใช่ คือ
love scene แล้วแบบเหมือนทั้งวันอีกรอบหนึ่งอะ
คือ love scene กล้องแรกแล้วแบบพลังหมดจริงๆอ่ะตอนที่แบบเล่นแล้วมันแบบมันเหนื่อยจริงๆอะไรเงี้ยตอน love scene แต่ว่าสุดท้ายก็คือเต็มที่ทำทุกอย่างเต็มที่
อืม ใช่ เต็มที่ ก็คุยกันแล้วว่าก็ทำออกมาให้แบบ take เดียวผ่าน
ใช่
<laughs> แม้จะไม่ take เดียวผ่านก็
เพราะไม่งั้นจะแบบว่าอื
<laughs> ไม่งั้นก็ปากเปื่อยกันอยู่นะครับทุกคนไป
ม เจอกับเจ้าชายอารีข้าคือเจ้าชายอารีแห่งเมืองนี้
ไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเสื้อผ้าของตัวละครตัวนี้ครับ
ใส่อะไรกางเกง ไม่ต้องหรอกคลุมผ้าก็ได้
ดูเอาดูเอา
เร็วกว่าพี่กุ้ง
อืมไปไปอีกเดี๋ยวติดติดสายหมดแล้วโอ๊ยโอ๊ย
ได้เพื่อเจ้าชายข้าทำได้ แล้วหญิงมาไม่พูด
<laughs> มาถึงก็จูบเลย เมื่อกี้ก็โอเคค่ะเล่น ตามบทบาท พี่กล้าซีนเมื่อกี้เป็นไง
เก่ง
ตามนั้นเลยค่ะ
อยู่ข้างหลังก็เก่ง inner นี่พุ่งไปข้างหน้า
ไม่ว่าเราจะอยู่ข้างหลังหรือข้างหน้าเราก็ต้องเล่นเหมือนเดิม
อันนี้คือชุดแบบว่าเป็นเจ้าชายเท่ปะล่ะใส่มาแค่นอนนะนอนเฉยๆเลยสิเนี่ยนอนแล้วก็โดนจูบเดี๋ยวคนนู้นจูบทีคนนี้จูบทีงงไปหมด
นี้มันเป็นซีนที่คนดูจะรู้สึก รักพวกมึงและพวกมึงรักกันเองเพราะฉะนั้น แล้วซัดซีนนี้ให้เป็นซีนสุดท้ายอย่างเต็มที่ที่สุดโอเคมา
เป็นได้กี่วันครับ รู้สึกไงบ้างครับผม อันนี้คือไม่ได้พักเลย ผมยังได้พักแป๊บนึงเปลี่ยนชุด
เหนื่อยดีครับ เรามูฟไปตรงอื่นเลยครับ
สัมภาษณ์เหรอ
นี่คนนี้เลย
เก่งมากเก่งมาก น้องเก่งวันนี้
เป็นคนปลุกปั้นอารมณ์ให้
จะบอกว่าสองวันที่ผ่านมาไม่ได้โค้ดเลย ไม่อยู่ น้องจำบทได้แล้วก็เล่นได้หมดเลย
นี่อ่ะพูดหน่อย
ต่อหน้ากล้องหน่อย
ก่อนเร็วก่อนทีนึง
พูดหน่อย
เก่งมาก
เอ้ยขอบคุณนะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็เรื่องแรกที่แบบรับเต็มๆ
ใช่แล้ว
ก็เราเต็มที่สุดๆแล้วแหละ เออ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ YDestiny รับรองว่าทุกคู่ตอนวันจันทร์นะครับ แต่
เรื่องของมันครับ
เรื่องของมันครับผมฝากติดตามด้วยเนาะคิดว่าทุกๆวันก็ตั้งใจเหมือนกันหมดแหละ
ใช่ผู้กำกับของเรา
ฝากเลยครับ
เฮ้ยเธอ เดินออกจากประตูไม่ได้เพราะเรา
เออเหรอ